น่ารักมากค่ะ คุณส้ม สวัสดีคุณทิพย์ค่ะ คืนนี้อ่ะลองเดาดิว่าเขาเรื่องอะไรโค้งลำพานนี้เราเคยมาหรือยังมันใกล้แถวที่เราเคยมาหรือเปล่าไม่ลืมค่าซื้อตั้งแต่วันแรกเยี่ยมมากค่ะ คน คุณแขกสุมาลีสวัสดีค่ะ ห้าขอบคุณคุณเลียมนะคะคุณเลียมให้ห้าใบแดงได้แปดใบแล้วค่ะอ่ะใครลองโยนมาสักสองใบดีคะเนี่ยพูดพูดสุกสาวกำนันหรือเปล่าทำพูดพูดเหมือนอยากจะดู <laughs> คุณเดาได้ไงคะลูกสาวกำนันเนี่ยเออ ใช่ เดาลูกสาวกำนันเนี่ยคือเดาไปไกลมากค่ะ เออซื้อทั้งสองกลุ่มเดาดำดงไว้ก่อนใช่ธรรมชาติของคนต้องเดาดำดงไว้ก่อน <laughs> เดาเหมือนอยากดูอ่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมซื้อกลุ่มปิดกันเยอะๆนะคะแม่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ย สีเล็บแม่นะไอดอลหนูเลยพรุ่งนี้กลับบ้านค่ะพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนสี แล้วเราหยุดสองวันสองวันก็จะไม่ไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวเรามาเจอที่ยี่สิบเจ็ดแล้วดูดีว่าสีมันจะเป็นเลือสีอะไร ยุพล่าซื้อแล้วค่ะซื้อแล้วค่ะน่ารักมากค่ะช่วยๆกันซื้อนะคะ เมื่อวานมีคนถามว่าจะเอาดำดงหรือสมศรีแม่เลยนะ มัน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 ไม่ไปถึงลูกสาวกำนันหรอกนะคะที่มาใหม่ๆเดามันอยากดู ถือกลุ่มปิดได้ที่ไหนเพจนาวานี้เลยค่ะเนี่ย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 นาวาติดลมรังสิตเนี่ยค่ะเนี่ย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 
แต่เรา
อ๋ออันนี้มันไม่ใช่ดินะนี่มันรูปลิเกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวนะคะ
ตาตากุศลบำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ผู้ขวนขวายกองทานกุศล
เออรูปนาวาไปไหนแล้วอะ
วันนี้
เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวเอาใหม่
สู่ถึงสุดท้อน้องสุดท้ายปลายบุญ
อืม
ต้องการประจำปี
เอ๊รูปเมื่อวานไปไหนนะ
ไหว้พระ
หาไม่เจอ นักบุญไหมคะ เออเดานักบุญเนี่ยอาจจะเป็นไปได้
ผู้ประดิษฐาน
แต่ยุพราชก็น่าจะไม่ใช่เพราะเล่นไปสามสองคืนติดแล้วค่ะ ดำดงเนี่ยมาที่หนึ่งแล้วแหละเพราะว่าเขาติดป้ายไว้โล่เลยดำดงสวัสดีจ้าคุณเบิร์ต สวัสดีค่ะได้แปดใบแล้วนะคะดูกันไปก็ตุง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  ลุ้นกว่าลุ้นว่าสบายดำลุ้นกว่าสบายดำดง <laughs> ใช่ค่ะก็คือ เดี๋ยว หนูว่าดำดงเดากันเดากันเล่นเดากันเล่น ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เราหยุดสองวันนะคะ แต่มีงานของพ่อสอนรักแม่ไม่ได้ไปนะคะอยู่บ้าน สองวันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์แล้วเราก็มาดูกันว่า วันที่ยี่สิบเจ็ดสีเล็บจะเป็นสีอะไรนะคะ คือไม่ทาก็ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่า พอขูดๆออกมาไม่ทาเล็บมันเหลืองมาก สุรสงครามอันนี้ เดาว่าสีแดง <coughs> ขอบคุณสำหรับแฟนๆลิเกบางละมุงเมื่อคืนมากนะคะโหเมื่อคืน คนแบบสุดลูกหูลูกตามากคนแบบสุดสุดจริงๆค่ะคนเยอะมากนะคะและเจ้าภาพใจดีมากเก้าอี้ก็ไม่เก็บแล้วถามว่าแจกไม้สวรรค์ไหมคะก็ไม่แจก ไม่เอาค่ะให้เขาดูฟรีโหเจ้าภาพสุดมากสีน้ำเงิน นี่สีนี้แหละแม่สวยทาไปแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะ